พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่รักทุกท่าน กองบัญชาการตำรวจนครบาล ขอเรียนให้ทราบถึงสถานการณ์ และการปฏิบัติเกี่ยวกับการชุมนุมในเขตกรุงเทพมหานคร ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ครับ ในประการแรก สถานการณ์เกี่ยวกับการชุมนุม จากข้อมูลด้านการข่าวเราทราบว่า ในวันนี้จะมีการชุมนุมในเขตกรุงเทพมหานคร จำนวน สี่ กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกเป็นกลุ่มเครือข่ายสลัมสี่ภาค ซึ่ง กลุ่มนี้จะทำการชุมนุมบริเวณ หน้ากระทรวงคมนาคม หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนที่ไปที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งจะทำการชุมนุมในเวลา เก้านาฬิกา กลุ่มนี้ก็จะมี กระทบกับเส้นทางการจราจรในการเดินทางจากกระทรวงคมนาคมไปที่ กระทรวง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มศิลปินเพลงเพื่อราษฎร กลุ่มนี้จะทำการชุมนุมที่ หน้าเรือนจำกรุงเทพในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ซึ่งกลุ่มนี้คาดว่าไม่น่าจะเคลื่อนที่ไปยังจุดอื่นแต่อย่างใด กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มพลเมืองโต้กลับ ซึ่งจะทำการชุมนุมที่บริเวณหน้าศาลฎีกาในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และกลุ่มนี้ก็คาดว่าไม่น่าจะเคลื่อนที่ไปยังจุดอื่นแต่อย่างใด สำหรับกลุ่มสุดท้ายครับเป็นกลุ่มทะลุแก๊ส ซึ่งน่าจะทำการชุมนุมบริเวณแยกใต้ด่วนดินแดงในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที กลุ่มนี้ถ้ามีการชุมนุมก็คาดว่าอาจจะมีการก่อความไม่สงบ และอาจจะมีการเคลื่อนที่ไปยังจุดอื่นบริเวณโดยรอบ ในประการที่สอง การปฏิบัติการเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย ในการดำเนินการนั้น ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ได้จัดเตรียมกำลังพลและยุทโธปกรณ์เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย ตลอดจนได้มอบหมายผู้รับผิดชอบ ในแต่ละพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้ว โดยเน้นย้ำให้ปฏิบัติ ภายใต้กรอบของกฎหมายเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนมากที่สุด สำหรับในการรักษาความสงบเรียบร้อย ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานั้น ในส่วนของกลุ่มพลเมืองโต้กลับ และกลุ่มศิลปินเพลงเพื่อราษฎรนั้น การชุมนุม เป็นไปด้วยความสงบ ไม่มีเหตุความวุ่นวายแต่อย่างใด สำหรับในส่วนของกลุ่มทุบาลนั้นไม่พบการรวมกลุ่มทำกิจกรรมแต่อย่างใด จนถึงณขณะนี้ครับ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม ที่ผ่านมาภายใต้การปฏิบัติการ ตามนโยบายเชิงรุกของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้จัดเตรียมกำลังปฏิบัติตามนโยบายดังกล่าว จนถึงขณะนี้เป็นเวลา สิบเก้า วัน จึงถือว่า บริเวณ แยกดินใต้ด่วนดินแดง บริเวณแฟลตดินแดงและบริเวณโดยรอบนั้น มีความสงบสุขในระดับหนึ่ง ซึ่งกองบัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันว่า ก็จะปฏิบัติ ภายใต้มาตรการนี้อย่างต่อเนื่องต่อไป ในประการที่สามครับ การดำเนินการทางกฎหมาย จนถึงในขณะนี้ครับ มีคดีที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมในเขตกรุงเทพมหานครจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสามสิบสอง คดี ขณะนี้ทำการสอบสวนและสั่งฟ้องไปแล้ว จำนวน สามร้อยสี่สิบเอ็ด คดี อยู่ระหว่างการสอบสวนจำนวน สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คดี